Argentavis อินทรีเพลิงแห่ง Ark Mobile ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับในเกม Ark Mobile และมาอยู่กันในช่วงแนะนำสิ่งมีชีวิตใน Ark Mobile <laughs> วันนี้นะครับพี่ก็จะมาแนะนำให้น้องนะครับได้รู้จักกับนกนะครับที่หลายๆคนนะครับในต้องใช้นะครับในการบรรทุกของนะครับ นั่นก็คือนกอาเจน อ่าก็มาดูประโยชน์ของเขากันดีกว่าครับ ก็สำหรับน้องอาเจนนะครับเราสามารถจับเขาได้นะครับ ตั้งแต่ต้นเกมเลยก็ได้นะครับ แต่อาจจะขี่ไม่ได้นะเพราะเรายังไม่มีอานเนาะอานของเขานะครับจะ craft ได้ตอนเลเวลหกสิบสามนะครับใช่ไหมพี่ดูก่อน <laughs> ใช่ไหมเดี๋ยวพี่เช็คก่อน น่าจะ craft ได้ตอนช่วงเลเวลหกสิบสามนะครับไหนดูเซ อ่าใช่ไอ้หกสิบสองนะครับนี่เลย นี่อานของเขานะครับ ก็หลักๆนะครับสำหรับน้องอาเจนก็เป็นไดโนเสาร์นะครับ ประเภทที่ใช้ในการแบบ ยกแบกหามนะครับเออหรือว่าใช้บรรทุกของนั่นเอง แล้วก็ ข้อดีของเขานะครับ เขาสามารถคีบนะครับ สิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กกว่าตัวเขานะครับ ได้นะฮะน้องๆก็คือคีบได้ทุกทุกอย่างเลยนะ สิ่งมีชีวิตนะครับเออ แล้วก็ แต่ว่าต้องมีขนาดตัวเล็กกว่าเขานะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่บอกเลยว่าเท่มากๆเลยนี่ buff นะครับ เป็น buff เพิ่มฮิวเลือดนะครับ เมื่อเขาโจมตีสิ่งมีชีวิตนั้นตายนะครับ แล้วเรากลับไปตีซากมัน เราก็จะได้ buff heal เลือดแบบนี้เลย ที่เป็นรูปสีเขียวๆเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยท่านผู้ชม นี่เลยน้อง ก็ buff นี้นะครับจะอยู่ได้ประมาณอ่า สิบวินะพี่เดานะ ประมาณสิบห้าวินะครับเออ buff นี้นะครับ ก็จะฮิวเลือดให้กับตัวเขานะครับ แล้วก็สิ่งที่มันพิเศษนะครับ ในตัวเขาก็คือ เวลาเราให้เขาอ่ะบรรทุกของนะครับ อย่างเช่นเราฟาร์มของเนี้ยแล้วเราเอาของอ่ะใส่ไว้ในตัวเขานะครับ เราจะสามารถลดน้ำหนักได้ถึงครึ่งหนึ่งเลยนะครับน้องๆโอ้โหบอกเลยไม่ธรรมดาเลยนะ ก็คือน้องๆนะครับเอาของมาใส่ในตัวเขาเนี่ยจะลดน้ำหนักได้นะครับ ครึ่งหนึ่งเลยนะ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับ นกนะครับ เอาไว้ใช้แบกนะ ช่วงแบบต้นเกมนะครับ น้องที่แบบต้องการบรรทุกของเนี่ยก็แนะนำนะครับ ให้เอาน้องอาเจนนี่เลยเป็นตัวบรรทุกอือแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ น้องยังมี damage ที่รุนแรงมากเลยเห็นไหม อือโคตรแรงเลยนะฮะเวลาโจมตีไปแล้วเนี่ยเห็นเปล่าแล้วเวลาฆ่านะครับแล้วก็ซ้ำศพเนี่ยจะได้ buff พิเศษแบบนี้มาด้วยนะครับเป็น buff เพิ่มเลือดนั่นเองบอกเลยว่าความเท่ความหล่อของเขานี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับน้องๆก็เป็นอีกหนึ่งสปีชีส์นะครับเป็นอีกสิ่งมีชีวิตนะครับที่น้องๆหลายคนนะครับนิยมนำมาใช้นะครับพี่ก็เช่นกันนะ พี่ก็มาใช้เป็นตัวหลักเลยในการดำรงชีวิตหรือว่าดำรงแบบการฟาร์มเงี้ยเออเอามาใช้ฟาร์มใช้แบบโจมตีนะครับไดโนเสาร์นะเพราะ damage ของเขานะก็ไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับน้องๆดูโอ้โหโอ้ยดูดู damage บอกเลยนะครับว่าไม่ธรรมดานะครับไม่เป็นสองรองใครเลยนะครับสำหรับเจ้าอาเจนนะแล้วข้อดีของเขานะครับสิ่งที่มันดีกว่าสัตว์ชนิดอื่นนะครับน้องๆเห็นไหม นี่แหละครับน้องๆคือการฮิวตัวเองนะครับอันนี้คือสิ่งที่มันพิเศษกว่าสัตว์ชนิดอื่นนะครับเพราะเขาสามารถฮิวตัวเองเพิ่มเลือดตัวเองได้นะครับเออเพียงแค่ ซ้ำศพนะเราไม่จำเป็นนะครับจะต้องมากดฮิวให้เขานะเนี่ยน้องเวลาเราโจมตีสิ่งมีชีวิตตายนะฮะเนี่ยแค่นี้ ท่านผู้ชมก็ได้เลือดกลับมาแล้วนะครับอือบอกเลยว่าโคตรดีนะ <laughs> ถ้าเป็นสัตว์ชนิดอื่นนะถ้าถ้าไม่ใช่หมูอะเราต้องกดฮิวอะแต่ว่าอาเจนนะครับ พี่จะบอกให้เวลาเขาฮิวอย่างเงี้ยน้อง มันไม่เสียค่าอ่ามันอาจจะเสียแต่ว่ามันเสียไม่เยอะนะครับไอ ค่าฮิวอ่ะมันก็เสียปกตินะครับไอ อาหารนะแต่ถ้าเป็นหมูอ่ะเวลาเขาฮิวเลือดแบบเนี้ยเขาจะเสียค่าอาหารหนักมากครับท่านผู้ชมนี่แหละคือความพิเศษของน้องเขานะครับบอกเลยว่าโคตรตึง แล้วก็ damage ที่ไม่ธรรมดาดูปังปังเป็นไงเท่าตายปังปังปังโหดพี่บอกเลยพี่ใช้นะครับในการฆ่ากีก้านะครับถ้าเป็นโหมดในออฟไลน์เนาะก็จะเป็นสัตว์ที่พี่นำไปใช้นะครับในการฆ่าเจ้ากีก้านะครับก็ อี พี นี้นะครับก็จะมาแนะนำน้องอาเจนนะครับอ้ออีกหนึ่งอย่างนะครับวิธีจับก็ง่ายๆนะครับแค่ใช้ลูกดอกยาสลบไปยิงแค่นี้ก็สลบแล้วโอเคครับ อี พี นี้พี่ก็มาบอกแล้วก็แนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับให้น้องได้รู้จักกับน้องอาเจนนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับส่วนตัวเนี้ยมันบอกเลยนะครับน้องๆมันคืออาเจนเพลิงครับท่านผู้ชมเหมือนบอสไง <laughs> นี่บอสอาเจนเพลิงนะครับโอเคครับ อี พี นี้พี่ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับเป็นไง สวยไหมโคตรสวยอะท่านผู้ชม <laughs>